สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมมากางเต็นท์นอนหน้าบ้านเห็นไหมครับ ช่วงนี้อากาศเย็นครับนอนที่ไหนมันก็เหมือนกัน นอนเขาใหญ่อากาศก็เย็นนอนหน้าบ้านอากาศก็เย็น นี่ครับบ้านผมเห็นไหม นี่ครับ ผมจะกางเต็นท์ระหว่างต้นมะม่วงสองต้น นี่ มะม่วงหนึ่งต้น แล้วตรงนี้จะมีต้นมะม่วงอีกหนึ่งต้น เห็นไหมครับ สูงมาก เมื่อก่อนตรงกลางนี้ครับมันจะเป็นกิ่งไม้ใบไม้ซึ่งหนาทึบมากผมจัดการตัดซะเกลี้ยงเลยเพื่อจะให้อากาศถ่ายเทให้ลม ใบพัดมาให้ มีความเย็นเกิดขึ้น นะนี่ครับยังมีต้น ขนุน เห็นไหม นี่ครับต้นขนุน ออกลูกแล้วเห็นไหมครับเนี่ย มาดูครับ มาดูบรรยากาศบ้านผมมั่งเป็นไง เห็นไหมครับ มาดูแล้วกัน มีไฟประดับปีใหม่ด้วย อันนี้ว่าโต๊ะหินอ่อนเนี่ยเอา ยามครอบครัวมานั่งกันมานั่งทานข้าวแล้วมาคุยกัน มาดูครับมีอะไรมั่ง อันนี้เต็นท์ผมครับเห็นไหมบริเวณเต็นท์ที่ผมนอนเดี๋ยวนี้นอนทุกคืนเลย อากาศหนาวครับ มาดูหลังเต็นท์มั่งมีอะไรมั่ง นี่ที่นอนยามว่างหลับสบายไปอันนี้ เนี่ยผมนอนบ่อยครับนอนทุกวันเลยนอนเล่น ทุกวันเลยครับอันนี้ก็เป็นเปล ซึ่งเล็กกว่าเมื่อกี้ครับนี่ก็นอนได้แต่ว่านอนเล่นไม่เน้นหลับนะ อันนี้เปลเล็กกว่า อันนี้เปลเนี่ย ถ้านอนเนี่ยเน้นหลับเลยครับหลับสบายมาก โอเคนะครับ มาดูหน้าบ้านผมนี่หน้าบ้านผมเป็นแบบนี้ เนี่ยผมไปกางเต็นท์นอนตรงนี้ครับ <laughs> ก็ ปีใหม่นี้ช่วงโควิดคงไปไหนไม่ได้แล้วนี่ดีกว่า <laughs> นี่ครับดีที่สุด work ที่สุดเลย <laughs> โอเคครับ มาดูไฟบ้านผมเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวปีใหม่มานั่งฉลองกันครับโอเคนะฮะสวัสดีครับ